ไปเอาผักขี้เหล็กขาวมาเม่นให้
อืม อยู่ไสไกลบ่ทำไกลระยะได้เลย
บ่ได้ไกลดอก <laughs> ไปเอาแต่เช้าหรอกบ้า
<laughs> ถือว่าคุมบ้างนี่ยังหลายเนาะอ้วนเนาะ
เลยนาย
บักทั่วได้ปลูกแล้วบ่
มันบ่มี มันไปซื้อหรือเกลือ
อ่ะเนาะ
มันบ่มีแบบในบ้านเฮานอกจากตลาด
เดี๋ยว เดี๋ยว สิชื่อบักแตงมาเพิ่มแล้วก็สิชื่ออันนี้มาให้ทางน้องอ้วน เพราะว่าเรื่องคนอยากปลูกผักปลูกหญ้านี่เฮาสนับสนุนอยู่แล้วเดี๋ยวสิซื้อหมกถั่วยาวหมกถั่วผักขาวนะ
เลย
หรือว่าหมกถั่วตั้งก็ได้มันจะบ่เฮ็ดข้าง
เลย
แต่ว่าตามรากนี่ข้างมันก็บ่ยากเนาะ
เลยไปยัง
เอาซักซัก
แต่มักแตงเขาก็ยังสิได้เห็ดข้างอยู่แล้ว
อืม
เลี้ยงลูกง่ายๆนะเขาก็
อืมเลี้ยงเห็นคนมาเนี่ยบ่ได้คือดื้อเลย เฮ้ย เห็นยังอะนะ
กินขนมนี่ค่ะ
<laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
บ่ว่ารู้แซ่บหรือบ่แซ่บ เอาอีกบ่บ่อื่นเอาอีกบ่ โดยน่ะ
เลยลูก
ใช่ไข่แล้วล่ะ สบายดีกัน สบายดี
ละมือลูกละมือสบายดีบัดนี้ละมือไว้ละมือก่อน
เออ
ยังบ่ค่อยปาก
ค่อยๆปากอ่ะชิ้นแห้งกับ
ขอบใจ
ขนมไปให้ลูกป้อนลูกเนาะ ไปขับวงสวนพักสักหน่อยก่อน สิได้เมื่อปะ เออ ป้าบอกละเกิบกับโบใส่นี่ ก็ชื่อเกิบให้ก็ชื่อนี่เปลืองป้าไอ้ตีนคือเก่า
เดี๋ยวผักบงก็หากระหือเมื่อวาน
อืม ยาวไว้อยู่ได้ผักบุ้งนี่ถ้าว่าเขาปลูกวันขีดคอกนะมันจะเป็นแถวคัก
เลย
แต่ว่านี่เขาปลูกไว้ธรรมชาติธรรมวานเนี่ยเขาเพิ่งปกได้เนาะ
เลย
ถ้าว่าเขาขีดเนี่ยเอาไม้ขีดร่องๆเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแถวคืออันสวนเพิ่นปลูกกันเลย
แม่นเขาบ่เป็นเหตุ
<laughs>
จะหวานแล้ว
เมื่อวานนี่ก็โอเคแหละ นอนได้ใส่หมักแตงลงนะบ่
แต่งไม่ได้แถวเดียวนะ
ได้แถวเดียว
เลย
สองสองช่องได้แถวเดียวติ
เลยเนี่ย
จะคุมหันอวดแถวหนึ่งนะ
นี่ก็มาฮอดนี้ เด้นี่ตัวนี้ก็ได้สามเนาะ สาม ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
สิบเก้าคุม
เลย
เอ้าก็เลยหลายเติบได้นะเฮ้ย
เลย
ไอ้มะเขือได้จากบริวารบ่
มะเขือไว้ปลูกขนองเพราะว่ายามผลมันมาก
ปลูกแล้วจะปลูกชนานภาคใดอันเจ้าวานชนานภาคนะมันมันมันเป็นเบี้ยเดี๋ยวเจ้าจะมาใส่คุมเอา
เลย
ย่ามใดมันก็เป็นคือเก่า
เป็นเพราะว่าให้นานี่
มันมัน
ยามดำนาเฮาสิได้ดำนาซะเด้
โอ้ยเพื่อจะได้ทำน้ำก็ได้กินนะว่า มะเขือแล้วมันมะเขือแล้วนะมันปลูกไล่ขึ้นกินมันใหญ่แล้วมันก็เป็นหมากแล้วได้นะ
เอ
มันเป็นมะเขืองานมะเขือยาม
เรียนว่ามะเขืองาน
บ่ นี่แต่ว่าเจ้าวานชนานพักแหละมันเป็นอันเบี้ยแหละเจ้าอันเอามาปลูกกันใช้คุมเอา
เด้อเด้อ
มันถ้าเอาใส่คุมเย็นมามันบ่เกิด อืม
เออคุณสิคุดไว้ตำขี้งัวว่ะ
อืม นี่ปลูกวันพักนั่นเนาะ
แม่นผัก ผักบ้งบ่
ตัวผักบัวได้บ่ได้ว่านน้องเบิ่งบ่
เด้ผักบัว
ตัวนี้บ่
เด้อ
มันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะรอถ้าเบิ่ง เอื้อยหันทั้งเอื้อยหากเพิ่นเอามาแต่ปากเซหัวผักบัวนั่นนะหัวบัวแบงบ่มันผักบัวหัวมันซ้ำนี่นะซ้ำไม้เอื้อยนี่ซ้ำไม้กันสั้นนี่
ผักบัวใหญ่
ผักบัวหัวแดงๆนะ
แม่นผักบัวใหญ่
มาเงามือใดว่าสิใส่ธงมาให้เจ้าลืม
เออเด้ผักหอมก็หากระทือมื้อเช้านี่
เออเนาะ
คือเครื่องออกเช้านี่
ผักกาดนี่สิที่พ่อได้เนาะอ้วนเนาะ
เออที่อะไรมันใหญ่
มันใหญ่นะคะถอดออกมาวันนี้
คนมากินเด้
เออ
แล้วก็ถ้ามันงามเขาก็เอาบง
บ่งไปน้ำก็ได้ด้วยว่าเขาถอนมาขั้นสม
เออ
แล้วก็มันห่าง ทุมเจ้ามากหนึ่งพักน่ะไอชื่อประกาศชอบมากเพราะเนาะ
เด้อ
ประกาศชอบผักฝากอันประกาศดอกนะ
ผักกาดดอกหรือบ่
แม่นมีบ่
บ่มี มีฮื้อมื้อเช้านี่ ผักหอม
อืม ผักหอมนี่ชวนลานี่อยู่ใส่กับมันขึ้นบ่ได้ซ้ำประกาศ
แม่
มันจะเป็นอย่างเนาะถ้าว่าตามหลักเพิ่นว่าว่าผักหอมนี่ให้ ให้หยังก็ให้อันน่ะแช่แล้วก็มาทุบก่อนยังบ้านพุ่นน่ะ แช่แช่หยังแช่แยงบ่ แช่แยงได้ใส่นะ
ใส่แค่ขาว
ใส่แพ้ขาวแหละ
ข้อยเห็นแต่เขาเจ้าเห็ดอยู่ไทยเลยบ่เคยเห็ดจักเทื่อ
เต้ก็เคยปลูกผักมาก่อนอยู่ ตะกี้ก็ปลูกน้ำแม่เอาไปขาย
แต่หดขมือผัวว่าโอ้ยอย่าหดขมือแล้วมันบ่ออกว่ะอย่ามันเน่า <laughs>
ถ้าน้อยไปซี่นั่นเฮาฮดอันว่าไอ้บ่ใส่น้ำได้ฮดเพราะว่ามันชุ่มนะเฮายา
เลย
เพราะว่าถ้าฮดอันน้ำได้หรือว่าฮด ตอนตอนเช้าแล้วแล้วตอนแลง
เลย
ถ้าบ่ฮดหลายมันก็เหี่ยวมันแดดเด้ อันนี้นะผักกาดนี่คักอีดีนี่
ออกขักงาม
อืม นะ อ่ะ นี่ก็เพิ่ม
ผักบุ้งก็ออกงามอยู่
อืม
ยาวไวอยู่
เป็นนางดีกินขนมคนเดียว ถือว่าบ่ดื้อเลย ลูกน้องอ้วนนี่ ถือว่าแบบเบิ่งแล้วก็เบิ่งกันแบบดินแต่ก้าวเด็กน้อยซำนี่นั่นมาล่ะตีกันบึมบัมบึมบัม
เลย
แต่นี่หัน
บ่ถ้าได้กินแล้วก็ซื้อ
เออ แอม แอม
ได้แล้วเรากินเยอะ
จักมือเอาผักเด็กไปถ่าสาวไอ้เด้อไปถ่าป้าไอ้เด้อจะเอาขนมมาแลกเด้อ
เลย
ป้ากินบดเมื่อวานตอนเช้า
บ่จังมือสิไปเอาผักขี้เหล็กขาวมาเม่นให้
อืม อยู่ไสไกลบ่ทำไกลระยะได้เลย
บ่ได้ไกลดอก ไปเอาแต่เช้าหรอกมา
<laughs> ถือว่าคุมบ้างนี่ยังหลายเนาะอ้วนเนาะ
เลยนาย
บักทั่วได้ปลูกแล้วบ่
มันบ่มี มันแบบอื้อหรือเกลือ
อ่ะเนาะ
มันบ่มีแบบในบ้านเฮานอกจากตลาด
เดี๋ยว เดี๋ยว สิชื่อบักแตงมาเพิ่มแล้วก็สิชื่ออันนี่มาให้ทางน้องอ้วน เพราะว่าเรื่องคนอยากปลูกผักปลูกหญ้านี่เฮาสนับสนุนอยู่แล้วเดี๋ยวสิซื้อหมกถั่วยาวหมกถั่วผักขาวนะ
เลย
หรือว่าหมกถั่วตั้งก็ได้มันจะบ่เฮ็ดข้าง
เลย
แต่ว่าตามรากนี่ข้างมันก็บ่ยากเนาะ
เลยบ่ยาก
เอาซักซัก
แต่มักแตงเฮาก็ยังสิได้เฮ็ดข้างอยู่แล้ว
อืม เดี๋ยวเบิ่งเอ้ยสิซื้อ ยังเดือเท่าไรนี่เมนเบิดเลยบ่แถบนี่
แม่นนี่แถวนี้แม่นหมด
ยังเดือหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแถวผู้ อันนี้คือวางแผนสิปลูกยังจะคือเฮ็ดบ่คือหมู่ซะนี่
สิปลูกมักแตงแล้วปกติว่าสิเฮ็ดเป็นแถวแบบนี้มาเลยเปลี่ยนใจเฮ็ดเป็นขุม
เออ
เฮ็ดเป็นแถวแบบนี้จะง่ายกว่า ใบหดเด้
เวลาเฮาหดเฮาหัวไปสิเด้อเลยเนาะ
เลย
จะบ่ได้หยดคุมไปคุมมัน
แต่ละปีมีแต่เฮ็ดแบบนี้ บ่ได้เฮ็ดดอกเป็นขุมแบบนี้
อืมเฮ็ดก็ได้ขายอยู่บ่
ได้ขาย สี่บางเทื่อก็ห้าหน่วยสิบพัน
ห้าง
ห้าหน่วย
หาหน่วยสิบพัน
เลย
โอ้ หาหน่วยสิบพัน เนาะ ดีแหละ เพื่อน้องอ้วนมีทำผู้รักผู้ใหญ่ซอยมาเพื่อนั่นก็ได้กินหมกแตงเพื่อแหละ
เลย
เนาะ อ่าใจเย็นๆน้องเอ้ย แต่ละครอบแต่ละครัวที่เอ้ยไปสุดซอยเพิ่นกะ เกินกับผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
เลย
เกินกับบุญวาสนาของเฮาคือกัน เพิ่นว่าจังไรกะ ตามเพิ่น
เลย
หรือว่าเพิ่นบ่ซอยมากก็คือว่าเป็นบุญของเฮาหรือว่าเฮาบ่มีบุญ
เลย
เนาะ อืม <laughs> สำบายดีเอ้ย เออกินปลาป้าอ้ายได้ค่ะ
จ้ะ
ยังเหลืออีกถุงหนึ่งเดี๋ยวเอ้ยจะเอาให้
กินหน่อยบ่แพ้เพิ่นบ่
เออแบบว่าได้กินได้เบิ่งเบิ่งมัดเกาะเบิ่งก่อน แต่ว่าน้องอ้วนก็เลี้ยงลูกก็ถือว่าถึกสูตรดีเด้
แต่
เวลาเห็นคนมา
เลี้ยงลูกง่ายๆนะเขาก็
อืมเลี้ยงเห็นคนมาเนี่ยไม่ได้ครื้อเลย เฮ้ย เห็นยังนะ
กินขนมนี่ค่ะ
<laughs> แซ่บป่ะแซ่บป่ะ
แซ่บเอาไป
บ่ว่ารู้แซ่บหรือบ่แซ่บ เอาอีกบ่บ่อื่นเอาอีกบ่ โดยล่ะ
เด้ยเด้ย
เออมีบ่ในบ้านเจ้าไอ้สิ
เดี๋ยวนี้
บ่มี
มีแต่ขนมแบบอื่น
เออ แซ่บเพิ่นน่ะ
เป็นแต่ปากนั่นเลย
<laughs>
กินผู้เดียว
เออได้ไปเอาอีกถุงหนึงเด้อไว้ให้ไอออดเด้อ
เต็มทีแล้วทุกมันที
ฉีกกว้างโพดเลยนี่ ยังขี้ง่วงก็เป็นก้อนแบบนี้นี่
ว่าสิเอามาตำเด้
อืม
เก็บมาว่าสิตำเด้ไปตำเนาะ พอได้แต่เขา
เออตำแบบไร
เด้ ในกลุ่มเด้ไปตับ
เอายังตำ
เอาสากคนไปตำแบบเพื่อนพี่น้องเด้
เอาโคกเขาตำกินนี่
ตำข้าวบ่เลย
โอ้โคกอันนั้นอันไม่เห็นบ่คือเป็นตำอันน่ะข้าวเปลือกกันบ่
ตำข้าว โดย โดย
ไปไปเบิ่งด้วย
ตำให้มันจะเล็กไว้ถ้าตำที่ถูกมันนั่งเลย
อืม โอ้นี่เอาไปตำมาแล้วนี่
โดย
แบบนี้นะ แบบมุนนะบ่มีบ่
บ่
แต่ว่านะเขาไปตักอยู่นะคอกมันแบบมุนแบบนี้นะ
มันบ่มีเป็นก้อนแบบนะ
อืมแล้วก็แบบนี้คือเขาไปเก็บตามให้หน้าได้เนาะ
โดยน้ำเดิน
ทำเดินนำอย่างมา
โดย
อืม
เก็บมานะ
ต้องขึ้นซ้ำนี่ได้นี่สมมติว่าเอ้ยบริมาจะสองมือนี่ บิดปนี้ได้นี่
โดย
ใหญ่ไว้ได้ผักบงนี่
ง่ายไว้
อันนี้คือโรยขี้พุ่นแล้วเนาะ
โดย
อืม มันหนาเขาเขาถอนหนานี่ได้เฮ็ดกรีดเป็นร่องคือไอ้ว่านะเป็นแถวเป็นแถวเอาเอาไม้กรีดนะแต่ก็โรยในผักบงขึ้น
อืม
แต่เวลามันขึ้นนะ
โอ้ยไปเทละไนเหรอบ่ เฮ็ดเป็นแถว
เอาอัน เฮ็ดเป็นแถวเขาขีดที่ได้อวดเขาขีดขีดอันนั้นร่องมาขีดแล้วก็เอามือกรีดก็ได้นะก็โรยตามร่องเขานี่
โดย
เวลามันขึ้นนะมันก็งาม อืมจะไม่เคยเห็นปะ
โดยมีแต่หวานแบบนี้ก็งามได้
<laughs>
ถ้ามันถี่หลายก็
นั่นก็งามอันนั้นหันมันสิแบบมันเป็นแถวอันนั้นนะคือเขาลำหน้านั่นน่ะนะ
แม่
ก็แบบนี้แบบได้แต่ว่าได้ทุกอย่างได้แบบได้ ได้คือกัน อืมเอา เอาบัดนี้ แต่ว่าทางน้องอ้วนเพิ่น ชีวิตแบบพอเพียงหาสิได้พักน้ำยังบ่พออาทิตย์ได้พักสิได้พอกินเลย เออ
อันนี้คือก่อนนี้ยังบ่ปลง ว่าเฮาก่อนนะมันออกมาทันหมด
อื
ตัวนี้คือน้ำหลัง
ม อืมอืม แล้วค่อยเป็นค่อยไปปลูกไปเรื่อยๆ
อืม
เฮาบ่มีเงินซื้อเฮามีเงินซื้อสิ้นหมูจักสิบพันสามพันเฮาก็ได้พักตัวเฮานี่แหละมาขั่วสู่ลูกสู่เต้ากิน
จ้ะ
เงินได้ซื้อสิ้นหมูแต่บ่มีผักมาขั่วละล่ามันกะ บ่นั่นคือเก่า ลูกเจ้ายังมากินพวกผักเนาะ
โดยกิน
หนึ่งผักหนึ่งอย่าง คือผักกะหล่ำเอ้ยซื้อมาให้แต่ละเทื่อนี่เฮ็ดหยังสู่ลูกกิน
แม่พา แบบ กินแบบซื้อหมี่มาลวกแล้วก็ลูกก็ยุบหมี่ใส่แล้วก็กัดกิน
เฮ็ดคือพันกระปุ่นนี่
เลย
อ๋อ
ซื้อหมี่มาให้ลูกแล้วก็กิน
อืมอืม
หาก็หมดวานนี่เด้
อาสิเบิดวานนี่
เลย
ป้าเต้ยผักกะหล่ำสองหัวน่ะได้
เลย
<laughs> หนึ่งและหนึ่งจำแจ่วก็แซ่บ
เลย
แต่เก่าบ้านน้องอ้วนเพิ่นซีมาขายเฮ็ดขายหยังมื้อนี้บ่เห็นเนาะ
ถ้าหนึ่ง เลย
แต่เก่าเฮ็ดบ้านน้องอ้วนมันขายถูกแล้ว บ้านเอื้อยขายถุงเช้าเพิ่นได้
เนี่ย
แต่ว่านี่เพิ่นขายถุงละสิบ
บ่ทงซาวหลายได้ จะมาขายอยู่มื้อวานมื้อซืน
อืม
ก็หลาย
แต่ว่าบัดมาสิบัดบ่พอเนาะ
เออ
เอามาพ่อสิได้ซื้อให้ทั้งน้องอ้วนซื้อใบหนึ่งซื้อลูกกิน หนึ่งตำผักเทียมใส่
เลย
ก็จะหนึ่งอ่ะแซ่บ พอจันยังติดใจอยู่ มือเพิ่นทางสางอ่ะเด้
เลย
หนึ่งมันนะ ทางอันนี้หันถึกแดดกะมันถ้ามันไม่ห่มนะง่ายเขาห่มอ้วนเลย
เอาคนมาห่มตรงนี้
อืมเพราะว่าถ้ามันมันแดดอะมันเฮ็ดให้ยางเฮาน่ะเบิดคุณไว้
เลยไป
เดี๋ยวมันสิกรอบ แต่ยังดีว่ามันเป็นทางไทยอันนี้นะทางนี้มันเหนียว
เลย
เหนียวถ้าว่าเหนียวซำใดก็คือว่าอ่อนแหละ
อ่ามันสี
<laughs> เออมันตายชีไว้แล้วก็มันก็สิกรอบ
เลย
แล้วก็ย้ายเขาห่มเจนั่นก็ได้ เวลาเขานั่นได้อ่ะ
มันสิไปไหว้เป็นแบบข้าวกุ้มมาแต่ง
อืมเดี๋ยวมันก็สิบ่ได้ห่มตลอดแม่นบ่นั่นน่ะ
เลย
มองได้ห่มตลอด
นี่
มองนั่นบ่
เลย
มันมีห่มตรงนี้แล้วก็ห่มมะขามได้เนาะ
เลย ไม่จับ
นี่ยามฝนแหละคูนขี้ดินนี่ขึ้นนี่หน่อไม้นี่บ่ต้องไปหาหม้องอื่น
เลยกินอาศัยกินก็ฮั่นตัวเองฮะ
อ
ปลูกตัวใกล้เฮือนไปเลย
ืม พอได้
เป็นครัวปลูกเลย
นี่ก็เฮาคูนขี้ดินขึ้นนี่กินนี่ไม่ง่ายนี่
อันนี้มันออกไปจากลายเพราะว่ามันเป็นดินอันนี้
ดินโพน
เลย
มันน่าจะว่าเฮาเอาดินอื่นน่ะมาโปะมาใส่นะ
เลย
คักได้ก่อนหน่อไม้อยู่เข้มเพื่อนเข้มชาตินี่ โอ้นี่เฮ็ดหัวตันไว้หม่องนี้เนาะเหมือนงัวเขา
แบ้
แม่
ถ้าบริเราไม่ได้กินเด้อของมันก็
อืม
แบ้บางเถื่อมันสิมากข่อยจนอยากให้แบ้ก็ไปกินมัน
อืม ผักขี้เหล็ก เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าโอ้สะบุญว่าอยากกินน้ำเด้ว่ะ โอ้แกง คักได้เนาะ นี่ก็เครื่องอาบน้ำเราก็มาห่ออยู่นี่เลยแพทย์ตั้งแต่เคยซื้อให้เพิ่นบ่
เลย
ป้าเด้อ คือว่า
ยังหลายอยู่
แต่ถุงใหญ่เด้อันนี้ก็สิบ่เปลืองปลาไหลขวดเนาะ
เลย
มันเป็นขวดใหญ่ <laughs> ลุงเอ้ยเอาขนมมาไว้ให้น้องอ้อนได้ถุงหนึ่ง กินเบิดแล้ว ไว้น้องอันละ สวซื้อมาสองถุง อ่า แต่ว่าพ่อนั้น ซื้อมาฝากได้ซื้อมาแต่เราบ่ดื้อ เราบ่เห็นกระปาดปะจ๊ะแล้วก็เราคือมากระปาด
ยังบ่เห็นถ้าเห็นนี่ก็กิน
ข้าวปาดบุญ อืม เนาะ ทางนี้ครับเพิ่มเติมเกลือน้องอ้วนดีใจอ้วนเลยที่เจ้าได้มีน้ำมีในแต่ก็ได้ปลูกผักปลูกหญ้า
โดย
แต่ตอนนี้เขายังบ่ฮู้หรอกเพราะว่าตอนนี้เขาสิเห็นผลนี่คือผักกาดแล้วก็ผักบ้งผักหอมกำลังแตกงอก
โดย
แต่ต่อมาบัดนี้เครื่องปลูกเครื่องพังเรานี่สิขยายขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนตัวนี้เนาะอยากฝากเงินมา ซื้อในปอกในผักให้เราเพิ่มเติมคือ นั่นก็ สามารถติดต่อมาได้พ่อพี่น้องเลย เดี๋ยวว่าน่ากินน่าอยู่น่าเยอะนั่นเนาะ กับข้าวกับน้ำมันแหละเดี๋ยวว่าบ่พอซอย เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านกับพุทธนิดพุทธน้อยอยากสมทบสร้างบ้านน้องอ้วน พุทธร้อยสองร้อยก็สามารถติดต่อมาได้เด้อเนาะถ้าเมตตาน้องอ้วน อยากให้น้องอ้วนความฝันเป็นจริง
โดย
อ่านี่เราก็ได้ยังซ้ำเก่าตอนนี้บ่มีหยังเพิ่มเติมมีแต่ ตัวก็หัวใจมาหา <laughs> มาหาเรื่อยๆก็บ่เอาแล้วตัวก็หัวใจก็อยากให้มีเลยนะอ้วนเนาะ
โดย
<laughs> แล้วพ่อเอ้ยก็พอได้มีแต่ซื้อข้าวต้มขนมมาฝากลูกฝากหลานนี่แหละ
โดย
มาแอมเนาะ อืมป้าท่านเนี่ยเอ้ยเอาขนมมาให้อีกก้อนถุงหนึ่งเด้อ ไปให้น้องอ่านก่อน
โดย แล้วก็
เอาเบิ่งสวนผัก
เหียได้สิว่า
อืม สีกว้างโพดนะ แต่ตามร่างนี่ฮะบ่อยู่นี่งัวซ้ำนี่บ่ได้อยู่เลยนี่ เนาะ อ่ะโอเคเอาอะไรไว้ให้น้องอันเด้อ
ใจ โดย
โดย หาสัตว์อ้วนเลยพี่ตาเอื้อยสิกลับก่อนมีมือหนะมือในหรือว่าว่างมืออื่นสิมาหาใหม่เด้ออ้วนเด้อ
โดย โดย
อ่ะสบายด
สบายดีี
โดยไปป้าป้าได้แอมเด้อ
โดย
โดยไปโอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเอ้ยทั้งสบุญกะสิได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เบิดสุๆสุคนที่เข้ามาติดตามเนาะชมคลิป ตั้งแต่ต้นจบแล้วก็บ่ขาดโฆษณาเนาะโอ้ยคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี